Hailuo นี่คือ AI จากจีนที่จะมาช่วยให้เราสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้ ใช้งานเบื้องต้นยังไง มาดูกันครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Hailuo AI video จากนั้นจะเลือกที่ Quick Create ด้านบนตรงนี้ หรือจะไปเลือกตรง Create ด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยจะมี 3 เมนูหลักๆ ที่เราสามารถเลือกได้ วันนี้เราจะมาลองกันที่ Image to Video กับ Text to Video เป็นหลักกันก่อนนะครับ มาลองที่ Text to Video ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ผมเตรียม prompt มาไว้แล้ว แล้วก็แปะไป ตรงด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลือกโมเดลได้นะครับ แต่อันนี้เป็นโมเดลใหม่ก็ลองใช้ไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ จะเห็นว่ามันมีเลข 30 ตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนเครดิตที่เราต้องใช้ในการสร้างวิดีโอตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเครดิตตรงเนี้ยมันก็จะรีเซ็ตในทุกๆวันเนาะ ที่เห็นตรง 1,000 เครดิตเนี่ยเป็นเหมือนช่วงโปรโมชั่นที่เราสมัครในช่วงที่เขากำหนดนะครับ เราก็จะได้ 1,000 เครดิตตรงนี้มาทดลองเล่นกัน ตรงนี้เราก็จะเห็นแถบ progress นะครับว่ามันคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว บางครั้งถ้าคนใช้เยอะมากๆเนี่ยอาจจะใช้เวลา generate นานสุดๆไปเลย ก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้มาลอง image to video กันบ้าง เราก็สามารถอัปโหลดรูปที่เราต้องการเข้าไปได้ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครทดลองใช้ไฟล์ที่เป็น PNG เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเราใส่ prompt แล้วมัน generate ไม่ได้เนี่ย ให้ลองเปลี่ยนเป็นพวก JPEG หรือ JPG ดูนะครับ นี้เราลองใส่ prompt เข้าไปดู แล้วก็กด generate ตรงมุมขวาล่างตรงเนี้ยจะมีจำนวนของการ generate ที่มันขึ้นอยู่นะครับ2/3เนี่ยคือเราสามารถใส่ prompt ให้มัน generate ทิ้งไว้ได้เนี่ยพร้อมกันสูงสุด 3 งานนะครับ ทีนี้พอมัน generate เสร็จไปภาพหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือ1/3แทน มาลองดูภาพที่ generate ไปดูนะครับ ก็อาจจะมีความแปลกๆหน่อย หรือมาลองดูตัวอย่างที่ผมเคยทดลองเล่นไว้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว มาลองดู image to video ที่เราใส่ภาพนิ่งแล้วก็พร้อมเข้าไปเปลี่ยนให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวกันนะครับ ออกมาประมาณนี้ อันนี้ผมว่าไม่แย่นะ มาลองดูอีกพร้อมกันดีกว่า ระหว่างนี้สมมติว่าเราลองเล่นไปแล้วเนี่ย มันออกมาได้ไม่เหมือนที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถกลับไปดูที่หน้าหลักของ Hailuo AI ได้นะครับ ดูตัวอย่างการ generate ของคนอื่นๆ ว่ามีแบบไหนที่ถูกใจเราหรือเปล่า บางอันเนี่ยมันก็จะมี prompt เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูตัวอย่าง prompt ได้ แล้วก็สามารถกด copy prompt แล้วเราก็ไปลองปรับให้ออกมาเป็นในรูปแบบที่เราต้องการ กลับมาดูที่เรา generate ไว้กัน อันนี้เป็นตัวอย่างการรอนะครับ สมมุติว่ามีคนใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยนะครับว่าตอนนี้มีคนใช้งานอยู่ 198 คน อาจจะต้องรออีก 17 นาที แล้วก็ทิ้งไว้ไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Hailuo AI AI จากจีนที่เราสามารถเริ่มต้นใช้งานฟรีในการสร้างภาพเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นจาก prompt หรือว่าจากภาพนิ่งที่เรามีอยู่ ใครใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าถ้าอยากให้แนะนำ AI ใช้งานประเภทไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ